ทรงเรียกข้า พระองค์ทรงเลือกข้า และส่งข้าไป ในนามเยซู พระองค์นำข้าไป พระวิญญาณทรงนำข้า พระคำอันแสง ส่งทางก้าวไป ทรงเรียกข้า พระองค์ทรงเลือกข้า และส่งข้าไป ในนามเยซู พระองค์นำข้าไป พระวิญญาณทรงนำข้า พระคำอันแสง ส่งทางก้าวไป หากแม้ข้ากลัว ตลอดนิรันดร์ทรงซื่อตรง เมื่อไร้เรี่ยวแรง พระองค์นั้นเป็นกำลัง พายุหบเหวใหญ่ทรงไม่เคยทอดทิ้งไป พระองค์เรียกข้า เพื่อช่วงเวลาเช่นนี้ ผู้เลี้ยงดีเลิศผู้ทรงปลดปล่อยข้า ให้ข้ามั่นคง ในนามเยซู โอ้ข้ายอมจำนน ต่อองค์พระผู้ไถ่ ชูมือของข้า เชื่อในพระองค์หากแม้ข้ากลัว ตลอดนิรันดร์ทรงซื่อตรง เมื่อไร้เรี่ยวแรง พระองค์นั้นเป็นกำลัง พายุหบเหวใหญ่ทรงไม่เคยทอดทิ้งไป พระองค์เรียกข้าเพื่อช่วงเวลาเช่นนี้ หากแม้ข้ากลัว ตลอดนิรันดร์ทรงซื่อตรง เมื่อไร้เรี่ยวแรง พระองค์นั้นเป็นกำลัง พายุหบเหวใหญ่ทรงไม่เคย
ด้วยกันค่ะ
พระบิดา
พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์
ขอพระนาม
พระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชาพระเยซู เรารวมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง
พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่
สรรเสริญ
บูชาพระเยซู เรารวมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำ
แดงเป็นจริง
ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ พระบิดา พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ขอพระนามพระองค์เป็นที่สรรเสริญบูชาพระเยซู เรารวมคำอธิษฐาน ขอแผ่นดินพระองค์สำแดงเป็นจริง ให้แผ่นดินพระองค์มา
ตั้งอยู่ท่ามกลางเรา
ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้า
นิรันดร์
ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์อาเมนอาเมน อาเมน
อาเมน ขอพระ
สิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์
อาเมน
ขอพระสิริและพระเกียรติ อาเมน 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 ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ อาเมน อาเมน ขอพระสิริและพระเกียรติเป็นของพระองค์ ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา
ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์
ให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ท่ามกลางเรา ให้พระทัยพระองค์เป็นจริงในเรา ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ในสวรรค์นั้นเป็นเช่นไรให้แผ่นดินโลกเป็นไปอย่างนั้น ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ให้พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์
พระเกียรติเป็นของพระองค์พระเจ้านิรันดร์ ใช่พระบิดาเจ้าค่ะ เช้าวันนี้เราจะมาสาธุการในพระนามของพระองค์
สาธุการ สาธุการ สาธุการ
พระนาม
สาธุการ สาธุการ สาธุการพระนามของพระองค์ทรง
สมควร ได้รับการสรรเสริญ พระองค์ ประทับบนบัลลังก์ และเรา จึงพร้อมใจกันยกเสียงสรรเสริญ แด่พระองค์
บัลลังก์
สาธุการ
สาธุการ สาธุการพระนาม สาธุการ สาธุการ สาธุการพระนามของพระองค์ทรงสมควรได้รับการสรรเสริญพระองค์ประทับบนบัลลังก์
และเราจึงพร้อมใจกันยกเสียงสรรเสริญ องค์บนบัลลังก์
ขอพระองค์ทรงสมควรจะรับการสรรเสริญ ประทับบนบัลลังก์ และเรา จึงพร้อม
ใจกันยกเสียงสรรเสริญ องค์บนบัลลังก์
ขอพระองค์ทรงสมควรจะรับการสรรเสริญพระองค์ประทับบนบัลลังก์ และเรา จึงพร้อม
ใจกันยกเสียงสรรเสริญ แด่พระองค์บน
บัลลังก์
แด่พระองค์บน
บัลลังก์
ไม่ดัง
แด่พระองค์บน
บัลลังก์ พระองค์สมควรสรรเสริญสรรเสริญพระองค์ แด่พระเจ้าทรง เรา จึง สรรเสริญยกเสียงสรรเสริญ
ใช่แล้วพระบิดาเจ้าข้า พระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้น ที่ข้าพระองค์ทั้งหลาย จะสรรเสริญ พระองค์เพียงผู้เดียวเท่านั้น ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะบูชา ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้น ขอน้อมใจ ถวายการรับใช้ ใน แต่ละวัน
เราขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงประทานให้แก่เรา เราขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตใหม่ ที่พระองค์ทรงมอบให้ เราสรรเสริญพระนามพระองค์เพียงผู้เดียว เราขอบคุณพระองค์ เราสรรเสริญพระองค์ ในองค์พระเยซูคริสต์ เราขอบคุณพระองค์ เราขออธิษฐานพึ่งพาพระองค์ในพระนามเดียว คือพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เอเมนค่ะพี่น้อง แล้วช่วงต่อไปเราจะพบกับ พระวจนะคำของพระองค์นะคะ ผู้ที่จะมาแบ่งปันเราในเช้าวันนี้ คือพี่รุ่งรัตน์นั่นเองค่ะ เชิญพี่รุ่งรัตน์
เอเมนค่ะพี่น้อง วันนี้เราก็เข้ามารับฟังพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะคะ ก็คือ เรายังอยู่ในบทเรียนเรื่องยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้านะคะ ในพระวจนะตอนที่1นะคะ หัวข้อก็คือติดอาวุธฝ่ายวิญญาณนะคะ อยู่ในพระธรรมยากอบบทที่1ข้อที่25นะคะ เรามาอ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะคะพี่น้อง เชิญพี่น้องลุกขึ้นยืนและอ่านพระวจนะด้วยกันค่ะ แต่ผู้ที่พินิจพิจารณาธรรมบัญญัติ อันสมบูรณ์แบบซึ่งเป็นธรรมบัญญัติแห่งเสรีภาพ และตั้งมั่นในธรรมบัญญัตินั้นไม่ได้เป็นผู้ที่ฟังแล้วก็ลืมแต่เป็นผู้ที่ประพฤติตามผู้นั้นจะได้ รับความสุขในการประพฤติตนนะคะเรามาอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะพี่น้อง เอเมนข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับช่วงเวลาดีนี้ที่เราจะเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าด้วยกันขอ ให้เราทั้งหลายได้เปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของเรารับพระวจนะคำของพระองค์แล้วนำไปปฏิบัติใช้ในชีวิตของเราให้เป็นคนที่เกิดผลให้เป็นคนที่ปฏิบัติตามและ ประพฤติตามพระวจนะของพระเจ้าได้อย่างแท้จริงเราอธิษฐานฝากไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนนะคะพี่น้อง พระวจนะของพระเจ้าเปรียบเสมือนพระแสงพระแสงก็คือดาบนะคะพี่น้องของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นอาวุธในฝ่ายวิญญาณที่จะช่วยให้เรามีชัยชนะในการดำเนินชีวิตในการรับใช้พระเจ้าด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงทรงดลใจให้บางคนได้บันทึกพระวจนะของพระองค์เอาไว้เป็นลายลักษณ์อักษรและถูกรวมเอาไว้เป็นพระคัมภีร์ให้เราได้อ่านและศึกษามาจนถึงทุกวันนี้นะคะนอกจากนั้น พระองค์ยังทรง ตั้งบางคนไว้ในคริสตจักรเพื่อที่จะเทศนาสั่งสอนพระวจนะของพระองค์ให้เราได้เข้าใจกันอย่างครบถ้วนนะคะ ขอโทษนะคะพี่น้อง <coughs> ดังนั้นหากเราปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะและไม่ตกเป็นเหยื่อของมารซาตานเราจึงควรให้ความสำคัญกับพระวจนะควบคู่ไปกับ ยุทธภัณฑ์ในฝ่ายวิญญาณอื่นๆที่ได้ศึกษามานะคะพระวจนะในพระธรรมยากอบบทที่1ข้อที่15นะคะ ได้ให้หลักการที่สำคัญแก่เราในการติดอาวุธฝ่ายวิญญาณไว้อย่างน่าสนใจนะคะก็คือข้อที่1จัดเวลาศึกษาพระคัมภีร์อย่างเป็นระบบนะคะอยู่ในข้อที่25กไก่ก็คือแต่ผู้ที่พินิจพิจารณาธรรมบัญญัติอันสมบูรณ์แบบซึ่งเป็นธรรมบัญญัติแห่งเสรีภาพนะคะ คำว่าพินิจพิจารณา แปลตรงตัวว่าหยุดพักก้มดูและตรวจดูอย่างใกล้ชิดเพราะฉะนั้นการพินิจพิจารณาในพระวจนะตอนนี้ จึง ดังนั้นสิ่งแรกที่จะช่วยให้เราสามารถติดอาวุธฝ่ายวิญญาณได้ก็คือการนั่งลงจัดตารางเวลาของเราให้มีช่วงที่จะเข้ามา ศึกษาพระคัมภีร์ได้อย่างเป็นระบบ โดยเริ่มต้นจากการเฝ้าเดี่ยวนะคะพี่น้องการอ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มนะคะในพระธรรมสดุดีบทที่1ข้อที่2ได้กล่าวไว้ว่า แต่ความปีติยินดีของผู้นั้นอยู่ในธรรมบัญญัติของพระยาเวห์เขาใคร่ครวญธรรมบัญญัติของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะพี่น้อง พระเจ้าก็ปรารถนาให้เราได้เข้ามาใคร่ครวญพระวจนะทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อที่ตัวของเราจะสามารถ ศึกษาพระวจนะคำและมีความเข้าใจมากขึ้นนะคะในพระธรรมโยชูวาบทที่1ข้อที่8นะคะอย่าให้หนังสือธรรมบัญญัตินี้ห่างจากปากของเจ้าแต่จงตรึกตรองตามนั้นทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อเจ้าจะได้ระวังที่จะทำตามข้อความทุกประการที่เขียนไว้นั้นแล้วเจ้าจะมีความเจริญนะคะก็พระวจนะตอนนี้ก็ได้หนุนใจนะคะพี่น้องว่าถ้าเรา ศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าเราก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะข้อที่2ศึกษาพระคัมภีร์อย่างต่อเนื่องจนเป็นวิถีชีวิตนะคะ อยู่ในข้อที่25ขอไข่นะคะและตั้งมั่นในธรรมบัญญัตินั้นแต่ไม่ได้เป็นผู้ที่ฟังแล้วก็ลืมนะคะ คำว่าตั้งมั่นมีความหมาย เพิ่มเติมว่าดำรงอยู่เป็นภาพของความต่อเนื่องไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเพราะฉะนั้นการตั้งมั่นในพระวจนะตอนนี้จึงหมายถึงการศึกษาพระคัมภีร์อย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นวิถีชีวิตของเราการทำเช่นนี้ เราจำเป็นต้องฝึกฝนเพื่อสร้างวินัยในการศึกษาพระคัมภีร์อย่างต่อเนื่องในทุกๆวันจนเกิดความเคยชิน และหากเป็นไปได้เราก็ควรตั้งใจที่จะท่องพระคัมภีร์ให้ได้ มากที่สุดด้วยนะคะเพื่อที่เราจะไม่ถูกค่านิยมของโลก ดึงความสนใจของเราออกไปนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าและอ่านให้มากขึ้นนะคะยิ่งไปกว่านั้นการที่เราได้มีโอกาสได้สอนและแบ่งปันพระคัมภีร์แก่ผู้อื่นจะช่วยให้ เรา ได้อย่างมากในการตั้งมั่นในพระวจนะนะคะด้วยเหตุนี้เองพระเยซูจึง ปรารถนาให้เราได้อาสาตัวในการเลี้ยงดูฝูงแกะของพระองค์ดังนั้นเราจึงควรตั้งใจที่จะ ไม่เพียงศึกษาพระคัมภีร์ อย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นวิถีชีวิตเท่านั้นแต่เราควรตั้งใจที่จะพัฒนาชีวิตของเราให้กลายเป็นพี่เลี้ยงและผู้นำที่จะสามารถสอนพระวจนะของพระเจ้าให้แก่ผู้อื่นได้ด้วยนะคะ อยู่ในพระธรรมสดุดี119ข้อ15ถึง16นะคะ ข้าพระองค์จะตรึกตรองข้อบังคับของพระองค์จะใส่ใจในวิถีทั้งหลายของพระองค์ข้าพระองค์จะปิติยินดีในกฎเกณฑ์ของพระองค์ข้าพระองค์จะไม่ลืมพระวจนะของพระองค์นะคะ พระคัมภีร์ตอนนี้ก็ได้หนุนใจเรานะคะพี่น้องเมื่อเราอ่านแล้วใคร่ครวญแล้วให้เราจดจำด้วยนะคะแล้วเราจะไม่ลืมพระวจนะของพระเจ้านะคะ ในพระธรรมโคโลสีบทที่3ข้อ16กอไก่นะคะได้กล่าวไว้ว่าจงให้พระวจนะของพระคริสต์อยู่ในพวกท่าน อย่างบริบูรณ์จงสั่งสอนและเตือนสติกันด้วยสติปัญญาทั้งสิ้นนะคะพี่น้องในพระวจนะตอนนี้ก็หนุนใจเราอีกนะคะพี่น้องว่าให้เรา ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าและให้เรามีส่วนในการเตือนสติกันในพี่น้องของเราในคริสตจักรและหนุนใจกันและกันนะคะและเมื่อเราเป็นผู้เลี้ยงเราสอน ลูกแกะของเราลูกแกะเราเติบโตส่วนตัวเราก็เติบโตไปด้วยนะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นพระวจนะจึงหนุนใจให้เราศึกษาให้มากขึ้นนะคะในข้อที่3นะคะเรามาดูกันนะคะดำเนินชีวิตตามหลักการในพระคัมภีร์อยู่ในข้อที่25คอควายนะคะแต่เป็นผู้ที่ประพฤติตามผู้นั้นจะได้รับความสุขในการประพฤติของตนนะคะ พระวจนะของพระเจ้ามีพลังและเกิดผลในชีวิตของเราอย่างเต็มที่ ก็ต่อเมื่อเราดำเนิน ชีวิตตามหลักการ นั้น พระเจ้าทรงเห็นคุณค่าและให้ความสำคัญกับชีวิตของเราทุกคนนะคะด้วยเหตุนี้พระองค์จึงไว้วางใจให้เราเป็นตัวแทนของพระองค์องค์พระเยซูคริสต์ในโลกนี้เพื่อเป็นแบบอย่างให้คนได้เห็นพระองค์ในชีวิตของเรานะคะการตั้งใจที่จะพัฒนาชีวิตให้สามารถทำตามหลักการในพระคัมภีร์ได้ทุกข้อทุกตอนจะทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์สามารถเข้ามาช่วยเสริมกำลังเราในการทำตามความตั้งใจของเราให้สำเร็จได้นะคะดังนั้นเราจึงควรตั้งใจ ให้แต่ละวันที่เราจะดำเนินชีวิตตามพระคัมภีร์ให้ได้มากขึ้นเรื่อยๆโดยเริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆนะคะพี่น้องเล็กๆน้อยๆจัดเวลาในการอธิษฐาน กับพระเจ้าอย่างเจาะจงในบางเรื่องที่เรายังไม่สามารถทำได้นะคะรวมถึงการใช้เวลากับพี่เลี้ยงและผู้นำอย่างสม่ำเสมอเพื่อเราจะได้รับการสร้างชีวิตแล้วเราจะเริ่มเห็นพระสัญญาในพระวจนะตอนนี้เป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆนั่นคือการได้รับความสุขจากการประพฤติของตนเองนะคะพี่น้องในพระธรรมยากอบบทที่1ข้อที่22นะคะได้กล่าวไว้ว่าแต่จงเป็นผู้ที่ประพฤติตามพระวจนะไม่ใช่เป็นเพียงผู้ฟังเท่านั้นมิฉะนั้นจะเป็นการหลอกตัวเองนะคะ ในพระธรรมยอห์นบทที่14ข้อ21นะคะใครที่มีบัญญัติของเราและประพฤติตามบัญญัติเหล่านั้นคนนั้นเป็นคนที่รักเราและคนที่รักเรานั้นพระบิดาของเราจะทรงรักเขาและเราจะรักเขา และจะสำแดงตัว ให้ปรากฏนะคะ แก่เขานะคะ ค่ะก็พระวจนะตอนนี้ก็ได้หนุนใจเราเช่นกันนะคะว่า ถ้าเรารักพระเจ้า เราก็ทำตามพระบัญญัติของพระองค์นะคะแล้วก็ สามารถจะเป็นคนหนึ่งที่ เมื่อเราทำตามแล้ว เรารักพระเจ้าแล้วเราก็จะมีส่วนในการที่จะขยายความรักนั้นออกไปให้กับคนอื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะพระเจ้าก็หนุนใจเราที่เราจะเป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้พระวจนะคำของพระเจ้าและนำปฏิบัติใช้ได้จริงนะคะ พระวจนะในวันนี้ก็ มีเพียงแค่นี้นะคะให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะพี่น้อง เอเมนข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะที่มาถึงเราในวันนี้ขอให้เราทุกคนได้ถ่อมใจลงรับพระวจนะคำของพระองค์และสามารถดำเนินชีวิตตามพระวจนะได้จริงและเราจะเป็นคนหนึ่งที่จะไม่หลงลืมพระวจนะคำของพระเจ้าเพื่อที่เราจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถส่งต่อความรักที่เราได้เรียนรู้พระวจนะคำและสามารถส่งต่อให้กับคนอื่นที่เขาไม่ได้เรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าที่เขาจะเป็นคนที่อยู่ในทางของพระองค์มีชีวิตที่จำเริญขึ้นในพระวจนะคำของพระเจ้าเราฝากกันและกันไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าเราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ค่ะพี่น้องแล้วเราก็จะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในเวลา 9:30 น.นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ